สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ
สวัสดี สวัสดีทุกคนเลยนะครับที่มาร่วมงานของเรานะครับ ภาพยนตร์เรื่อง Long Live Love สวัสดีญาติของโอปอด้วยนะครับ
สวัสดีขอบคุณคุณพ่อคุณแม่เผือกนะคะ
ครับ
ที่เลี้ยงเผือกมาจนเติบโต และมีโอกาสให้เราได้ร่วม celebrate
ครับ
ในวันนี้ค่ะ
แต่งรอบสองก็ยังตื่นเต้นอยู่เลยครับ
อยากให้เห็นบรรยากาศหลังเวทีนะคะ ว่าตอนนี้ทุกคนตื่นเต้นมากที่จะได้เจอกับทุกคนนะคะโยบู
ใช่ ถูกต้องครับ
วันนี้นะคะนอกจากโอบกับเผือกจะแต่งแต่งตัวเป็นธีม
ครับ
celebrate ความรักแล้ว
อ๋อนี่เรา celebrate ความรักเหรอครับ
ทำไม เผือก เผือกอย่าตื่นเต้นมันดูแต่งจริงเธอต้องผ่อนคลาย
มัน ไม่ได้ตื่นเต้นแต่สูตรโพเอมมันรัดนะ งอตัวไม่ค่อยได้เลย
แล้ววันนี้เรามาในธีม celebrate ความรัก เราก็นึกว่าเออเราน่าจะเป็นเจ้าสาวคนเดียวของงาน
โอ้โห
เธอดูเจ้าสาวท่านนั้น
ใช่ ตรงนั้นแรงกว่า
ตรงนั้นแรงกว่านางยืนหยัดอยู่หน้า Starbucks มาได้พักใหญ่แล้วนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่งาน World Premiere ของภาพยนตร์เรื่อง
Long Live Love
ถูกต้องค่ะ เราเป็นแนวภาพยนตร์เรียกว่าแนวฮามาก็คือ
ครับ
แนวฮาและดราม่านะคะ เรื่องราวดิฉันจะ brief ให้คุณเผือกฟังสักเล็กน้อย
ลองดูซิ
เมื่อเธอหมดรักและเตรียมจากลาแต่เขาดันมาความจำเสื่อมคุณเผือก
โอ้ อืม
เรื่องราวมันจะเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้หลายท่านได้รับบัตรแล้วสองทุ่มเราเตรียมดูพร้อมกันกับ
ครับ
Long Live Love ว่าพี่เพชรจ้ามา
ครับ
ทู พี เธอไปต้ม ทู พี เดี๋ยวฉันไปตามพลอยข้างในก่อนนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราทั้งสามท่าน
ครับ
ปอต้องฝากทั้งสามท่านฝากถึงภาพยนตร์เรื่องนี้
จ้ะ
นะคะ เราเนื่องจากทั้งสามท่านเป็นแบบนักแสดงนำในนั้นเนาะ
อืม
เราไม่ไม่มีการส่งตัวแทน
ครับ
ขอเชิญทีละท่านเลยค่ะ
เอาเอาเชิญฮะ คุณป๋อมแปมฮะ ฝาก
ค่ะ
ฝากภาพยนตร์นะฮะ
สองทุ่มทุกคนจะได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ให้ทำอะไรนะคะอีกทีพอดีด้านหลังเขาขายวายอะค่ะ
ฝาก
อ่ะอย่าอย่ายืนอย่ายืน
แล้วเห็นแล้วเขาขายแล้วก็เลยซื้อเพราะว่า
อย่ายืนตรงมาร์ค
เราอยากให้เศรษฐกิจมันมัน
เลขที่ยี่สิบ
เลทที่ยี่สิบ
เธอยืนตรงนี้
ครับ
ฉันจะขออนุญาตให้พี่ปีเตอร์กล่าวก่อน
โอเค
อย่าตกเวทีอย่าตกเวที
ครับ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวดูว่าพี่ปีเตอร์เขาพูดอะไรอ่าแล้วตามตามเขา
พี่ปีเตอร์เชิญค่ะ โอ้ยกลับยากมาก
และตามและตามพี่ปีเตอร์ได้ค่ะ
พี่ปีเตอร์ฮะ
ค่ะ
เชิญฮะ
เอ่อผมผมว่าการการที่หลุดเข้าไปอยู่ในโลกของพี่มุกอ่ะมันสนุกมาก
อืม
แล้วก็ผมได้เป็นตัวละครแบบที่ไม่เคยได้ทำมาก่อน แล้วมันมันมันแล้วมันก็สนุกมาก แล้วก็
อืม
อยากให้ทุกคนได้ไปเห็นเหมือนเหมือนกับที่ผมได้เจอนี่แหละครับ
ครับ
แล้ววันนี้นะคะพี่ปีเตอร์นะ
พี่ปีเตอร์
วันนี้พี่ปีเตอร์จะมีเพลงเจ้าทูอยู่ไหนมาฝากกับทุกคนใน
เรื่องคนคน
คนละ
งาน
คนละ
ปี
วันนี้ด้วย
คน
เตอร์
คนละปีเตอร์นะคะขอโทษค่ะ
คนละปีเตอร์นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
เกียรติมากแล้วถ้าปีเตอร์ถ้าพี่ปีเตอร์หยิบไมค์ร้องเลยฉันว่าได้เลยเมื่อกี้
ครับครับ
นะคะ
นนท์ครับนนท์
คุณนนท์ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวนนท์จะร้องเพลงโต๊ะริมด้วยนะคะ
อ่ะ
คนละนนท์
คนละนนท์
ขอโทษค่ะ
ค่ะคนละนนท์ค่ะ
ครับ
ครับเอ่อก็เรียกได้ว่าเป็นเอ่อเขาเขาให้ชื่อว่าเป็นชองฮาม่าละครับนะฮะก็น่าจะเป็นภาพยนตร์ที่ครบรสทั้งเอ่อความสนุกความฮาแล้วก็ความดราม่าเป็นเอ่อเป็นภาพยนตร์ครอบครัวที่อยากให้หลายๆคนได้ดูกันครับขอบคุณครับ
อืม
ขอบคุณคุณนนท์ค่ะ
ครับ
คุณโต้งค่ะ คุณโต้งฝากอะไรถึงกระแสข่าวช่วงนี้ด้วย
ป๋อมแปมครับ
ค่ะยายแปมค่ะ
ก็เรื่องนี้นะคะคิดว่าน่าจะแบบตอบตอบตอบโจทย์คนดูหนังในทุกๆภาคส่วน ใครชอบดูงาน acting จะเจองาน acting ที่ดียกเว้นดิฉันนะคะ
ครับ
ใครชอบดูงานบท บทเรื่องนี้ดีมาก
ค่ะ
ครับ
ใครชอบดูงานองค์ประกอบศิลป์ที่สวยๆดีมาก ใครชอบดูแบบแบบมวลรวม เรื่องนี้ก็คือกลมกล่อมเพราะฉะนั้นก็เชื่อว่ารอบนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นเป็นคนที่เข้าโรงหนังด้วยจุดประสงค์อะไรภาพยนตร์เรื่อง Long Live Love เชื่อว่าตอบโจทย์ทุกๆคนแน่นอนค่ะ
สุดยอด
เอาได้อยู่
จำเอาไว้ว่าเมาก็ตอบเป็นสาระได้
ดีมากดีมาก
ถูกต้องนะคะ ที่สุดงานไม่เสียด้วยนะคะ
ครับครับครับ
ขอบคุณค่ะ คุณปีเตอร์ คุณปอมแปมคุณนนท์ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ยาอัลเบอร์ตาฮาเกตค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องเบกกี้ รีเบคก้า แพทริเซีย อาร์มสตรองครับ
แขกท่านผู้มีเกียรติคะซันนี่อเล็กซานเดอร์ซีดูลักสุวรรณเมธานนท์ค่ะ
และผู้กำกับของเรานะครับ คุณมุกปิยการมุกวาวซ่าบุตรประเสริฐครับ
เอ เค เอ ไฮโซมุกว้าวสวัสดีค่ะซันนี่อเล็กซานนี่ดูไม่ออกว่าคนไหนผู้กำกับคนไหนน้องเบกกี้นะคะ
โอ้โห
มาในชุดที่มี silhouette ที่ใกล้เคียงนะคะ
แหมวันนี้เขาสวยเป็นพิเศษ
โยบูอย่ามา
อ่ะได้
วันนี้เราอยู่กับเซตนักแสดงบนเวทีนะคะ
ใช่
เมื่อสักครู่เราสัมภาษณ์แต่ละท่านที่มา
ครับ
ทุกคนตื่นเต้น
ใช่ครับ
แต่เราอยากรู้ว่าอย่างพี่ชมพู่กับพี่ซันนี่
ครับ
ที่เล่นมาเยอะมาก
อืม
ทั้งหนังทั้งละครใดๆ
ครับ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่กำลังจะเข้าไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ
ครับ
คุณชมพู่ก่อนค่ะ
อยากดู
อืมครับ
ค่ะ คุณชมพู่จะมาสั้นและจบกึกอย่างนั้นไม่ได้นะคะ
ครับ ครับ
ก็อยากดูค่ะ ก็มันแล้วเราก็ห่างหายไปนานไงค่ะก็ไม่ได้แบบไม่ค่อยได้เห็นตัวเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งแบบหนังอะไรเงี้ยเราก็ไม่ค่อยใช่เราก็ไม่ค่อยได้เห็นตัวเองก็ก็อยากค่ะแต่แต่ไม่เหมือนคนนี้เขาเล่นหนังบ่อย
ในจอใหญ่
อื
ค่ะ
ม
จริงๆแล้วคุณซันนี่อเล็กซานเดอร์เนี่ยก็เล่นหนังมาบ่อย
ใช่ใช่
นะคะ พันกว่าเรื่องตลอด ยี่สิบ ปีในวงการนะคะ
ครับ
ตื่นเต้นไหมนะตอนนี้
ยังไม่เคยไม่เคยตื่นเต้นเลยครับ
ยังตื่นเต้นอยู่ไหม
แต่ว่าตอนเนี้ยแม่กับพ่อผมยืนตรงนั้นผมตื่นเต้นแล้ว
อ๋อเหรอ
มา มาแล้วแล้วตอนซันนี่พูดมามองไม่มองด้วยมามองค่ะ
ใช่
ครับมามงสวัสดีครับ
มามองก็ยังไม่มองมามองค่ะ
อ๋อ ครับ
ไม่เห็นไม่เห็น
มามอง
นึกก่อน
มามอง
กำลังรีแลกซ์อยู่หรือเปล่า
ไม่ได้ครับ
มามองไม่ม
นั่นแหละนั่นแหละ
มามองคะ
ครับครับ
มามองฮะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มามองซันนี่ตื่นเต้นมากๆค่ะ
ครับ
เขา nervous
แม่ฉันพูดไทยชัด
อ๋อ
ฉันรู้
แม่ฉันพูดไทย
ตอนนี้มามองอยู่ตรงนั้นนะคะซันนี่
ครับ
นี่
ไม่น่าจะตื่นเต้นเรื่องหนัง
อ่าอยากดูอยากดูเหมือนชมพู่เลย
อยากดูอยากดู
ค่ะ
อยากดู
อันนี้คือทางซันนี่ชมพู่ยังไม่ได้ดูเลยอ่ะ
นะครับ
ใช่ครับ
ไม่ไม่ได้ดูเลย
มุกเขาห้าวเหมือนกันเนอะเขาเยี่ยมโหดเหมือนกันเนอะ
ใช่ มาที่น้องเล็กของเราบ้างน้องเบกกี้นะครับ
เบกกี้ของเรา
แฟนๆมากันเยอะมาก
มุก
ใต้เป้ย
ขอบคุณอีกครั้งกับเรื่องที่ไทม์สแควร์นิวยอร์กนะคะ ขอบคุณอีกครั้ง น้องเบกกี้
ครับ เป็นยังไงบ้าง feedback ที่ได้รับจากคนรอบข้างเมื่อรู้ว่าเราเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
ทุกคนตื่นเต้นค่ะ ทุกคนอยากดูหมดเลยค่ะ
ค่ะ พี่ในนามของเอ่อผู้เกี่ยวข้องกับภาพยนตร์เรื่องนี้
ครับ
ขอบคุณเบกกี้อีกครั้งหนึ่งที่ทำให้วันนี้เราเป็นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งของโลกค่ะ
โอ้
โอ้ ขอบคุณทุกคนค่ะ
ดีจัง ขนลุกขนพอง
มุกว้าวตอนนี้คือยิ้มจนตอนนี้ปากก็คือถึงหลังหูแล้วค่ะคุณเปิดคะ
ครับ
โอ้ว้าวมีป้ายไฟด้วยหนึ่งอันตรงนี้
ไหนไหนนี่
ไหน
นี่ไง
มีป้ายไฟมุกวาวด้วย
แล้วจับได้ว่าเป็นคนกันเองด้วยนะคะ
ใช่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 
จับได้ว่าเป็นคนกันเอง
ถามคุณมุกวาวดีกว่าทั้งกำกับทั้งเขียนบทด้วยเนาะเกรงไหมตอนนี้กระแสเขารอดูหนังเราอยู่คุณมุกวาว
ก็มีบ้าง
<laughs> ตื่นเต้นไหม ชอบมากป้ายนั้น
จ้างมาจ้างมาจ้างมา
ป้ายนั้นดังที่สุดเลยนะอืม
จ้างมาแหละ
ป้ายดังกว่าเบกกี้
ถ้าสมมุติเอางี้เขาคำถามเขาบอกว่าถ้าสมมุติวันนี้สามารถเขียนบทตอนจบได้เป็นตอนจบที่ทุกคนเดินออกมาจากโรงภาพยนตร์
ค่ะ
Long Live Love อยากให้ซีนมันเป็นยังไงคนออกมาด้วยความรู้สึกยังไงดี
จริงๆวันนี้ถ้าได้ออกมาก็จะรู้ว่าเรามีมีเขียนตอนจบไว้เหมือนกัน
อ่า
เป็นหนังซ้อนหนังอีกที
อ๋อ
หรอ ไม่แล้วตอนเนี้ย
ต้องรอติดตาม
แล้วจะไปดูได้ที่ไหน
โอะ แล้วโอบกับเผือกไม่รู้ข้อเท็จจริงด้วยก็เลยโอ้โห
ใช่โอ้ อะไรอ่ะ
เดี๋ยวกู
อืมเราก็ไม่รู้
ตื่นเต้นจังเลย
ไปดูในโรงเหรอ
ก็คือก็ก็ ใช่ค่ะก็คือจริงๆเราอยากให้การดูหนังมันเป็น experience นะคะ
อ่า
มากกว่าการแบบแค่เข้าไปดูในโรงอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็อยากให้หนังมัน
อืม
ตั้งคำถามกับคน
อืม
ค่ะ
ดู ค่ะ
ต้องมีอะไรแน่ๆเลย
ฉันชอบที่คุณชมพู่ถึงขั้นมองหน้ามุกว่ายังไงนะ
ใช่ <laughs> เออ
มันมันเรื่องเรื่องเรื่องยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยอีกไม่กี่นาทีละขอรบกวนนักแสดงแต่ละท่านฝากภาพยนตร์เรื่องนี้เริ่มจากคุณซันนี่อเล็กซานเดอร์ซีดุลัก
ครับ ครับ
ถาม
สุวรรณเมธานนท์
ถามแม่ฉันด้วย
ครับ
มามามองคะ
อเล็กซานเดอร์มาจากไหนก็ถาม
มาจากไหนอ่ะ
ถ้าเป็นซันนี่จอนมันไปไง
อืม อ๋อเหรอ
อ่า
ดีที่แม่ชมเขาไม่รังสีสินพิพากใส่เรา
ใช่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 
ซันนี่อเล็กซานเดอร์ฝากอะไรเรื่องนี้ค่ะ
ครับ ครับก็จะฉายแล้วครับ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ก็รบกวนนะครับ
ครับ
ใครว่างๆมาดู มาเรื่องอื่นก็ได้ถ้าไม่มีรอบก็เลี้ยวมาลงเราก่อน
ครับครับ
เข้ามาดูกันก่อนใช่เข้ามาดูกันก่อนครับ
ทำตัว
ครับ
สนุก
ค่ะ
ผม
แน่นอนครับผม
ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ค่ะ คุณซันนี่ค่ะ
ซันนี่ครับ ต่อไปครับ
คุณชมพู่อารยาอัลเบอร์ตา
ครับ
ฮาเกต
จำได้ด้วยอ่ะ
เธอท่องชื่อน้องเบกกี้เลย
ใช่เดี๋ยวขอเปิด
ค่ะ เชิญเลยค่ะคุณชม
ค่ะก็ จะบอกว่าตอนแรกที่เล่นเนี่ยก็โอเคเราเป็นนักแสดงนะเราก็คาดหวังนะว่าเราก็อยากให้มีคนมาดูประมาณนึงอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเล่นจนจบแล้วเราก็ได้เห็นความตั้งใจของนักแสดงทุกคนแล้วก็รวมถึงพี่มุกด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือคาดหวังมากๆแหละว่าแกมาดูกันเยอะๆนะนะคะก็อยากให้มาชมกันค่ะ
อืม
ทุกคนชมแน่นอน
ค่ะ
ขอบคุณแม่ชมค่ะ
ค่ะ
และน้องเบกกี้รีเบคก้าแพทริเซียอาร์มสตรองครับ เชิญครับ
แล้วเผือกคือเกรงอ่านให้หมดภายในลมหายใจเดียวด้วย
ผมผมไม่เปิดไปหน้าไหนด้วยเดี๋ยวลืมฮะ
เบกกี้ค่ะ
ค่ะก็ ตื่นเต้นกับการได้เห็น Final Piece ของหนังนี้แล้ว เรา ลอง journey อยู่นะคะ อยู่ด้วยกันมาสักพักแล้ว แล้วก็อยากได้เห็นแล้วค่ะ ก็มาดูกันเยอะๆนะคะ L L L ฝากด้วยนะคะ
เผือกเธอฟังดีๆ
ยังไง
เบกกี้ แม่ขอ L L L อีกรอบ อีกรอบหนึ่ง
L L L
อ่า
อ่า
ที่ ที่เราเรียกกันว่า Long Live Love อะโยบู
ข้างหลังเรียกแอนแอนแอ น
L L L
อืม
เบกกี้คือ L L
เอาเอาเอาโอเคพี่มุกอ่ะพี่มุกมีอะไรจะเสริมเพิ่มเติมไหมครับ
L สุดท้าย
ก็จริงๆก็อยากจะฝากว่าวันนี้เป็นวันเกิดของใครบางคนนะคะ
อืม
คืนอ๋อพรุ่งนี้
แล้วในสคริปต์บอกว่าโอปอเผือกเป็นต้นเสียง
ใช่
แล้วแล้วให้แล้วให้ของขวัญไปแล้วนะ
Happy birthday
พรุ่งนี้นะคะ
รอรอห้องอยู่ Happy birthday to you
อ๋อ ร้องก่อนห้องเหรอ
Happy birthday to you
วันเกิดใครกันนะ
Happy birthday Happy birthday
ใครกันนะ ซึ่งคือวันพรุ่งนี้ วันเกิดอายุครบรอบยี่สิบสี่
กลัวผิดอ่ะ
ปี ขอโทษชื่อ
พรุ่งนี้เป็นวันเกิดแม่ชมของเรานะครับขอเสียงปรบมือหน่อ ย
Happy birthday แม่ชมค่ะ
เค้กสวยมาก
เค้กสวยมาก
ใช่ อธิษฐานได้ยาวๆเลยครับ
ใครก็ได้อย่าบังกล้องพี่หวานเจี๊ยบอบขอแค่นั้นนะคะ เคลียร์เคลียร์พรมให้คุณหวานเจี๊ยบด้วย
<laughs> โอเค
และแม่ชมเป่าเค้กเรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้าเราถ้าเราถามแม่ชมว่าขอพรอะไร
ยี่
พรมันจะไม่ศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมโยบู
เขาบอกต่อได้ไหมมันจะเคลื่อนไหม
นั่นเล่
อ๋อเหรอ
แม่ชมไม่บอกด้วย
อืมนั่นน่ะสิ
แล้วแม่แม่ชมยิ้มตึงใส่ฉันแล้วไม่บอก
ใช่
นะคะลำดับต่อไปนะคะเรื่องนี้ค่ะ
จริงๆในเรื่องยังมีนักแสดงสมทบอีกหลายท่านเลยนะครับที่อยู่ในหนังเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวตามดูกันครับ
เธอได้เล่นหรือเปล่า
จริงๆไม่ได้เล่น
มุกวาไม่ได้เรียกเธอกับโบหรอ
ใช่
ฉันกับปุกกี้ได้เล่นนะ
เธอจะพูดทำไมให้ใจเสียล่ะ
พริบตาเดียวเท่านั้น หมายถึงอย่ากระพริบตาฉันออกมาแค่นั้น
เหรออย่าลุกไปฉี่กลางคันนะครับ
อย่าอย่าลุกไปค่ะพี่โจ
โอเคเซตต่อไปนะครับ
และตอนนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่น้องนะคะขอบคุณคุณพอน้องกาโต้น้องเอสเธอร์ค่ะ ยายแปมอย่าทำอย่างนั้นค่ะซันนี่อเล็กซานเดอร์เป็นพระเอกนะคะ
ช็อตต่อไปจะยังมี ดูกล้องด้านหลังนะครับ
ขอบคุณตอนนี้ขอบคุณคุณยายปอมแปมนะคะพี่ปีเตอร์และขอบคุณคุณนนท์ค่ะ
ขอบคุณครับ
เรียนเชิญคุณซันนี่นะคะคุณเบกกี้คุณมุกวาและคุณชมพู่บนเวทีค่ะชอบที่คุณยายไม่ลงนะคะ
ครับ
ยายถ้าเหงามายืนตรงนี้มาเล่นตรงนี้
ไปได้แล้ว
มาอยู่กับฉันได้
ต่อไปจะเป็นนักแสดงนำนะครับ
ค่ะ
คุณชมพู่นะครับน้องเบกกี้ซันนี่แล้วก็ผู้กำกับของเรานะครับคุณมุกครับ สำหรับท่านใดนะครับที่จะมอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีนะครับตอนนี้ standby ไว้เลยนะครับ
สามารถขึ้นมามอบบนเวทีได้เหรอคะโยบู
ใช่ เริ่มเอาน้ำพรมช่อดอกไม้รอไว้ก่อนได้นะครับ
ได้ค่ะ ผู้กำกับ
ไม่เป็นไรเพลินๆไปที่รัก
เหมือนแต่งรอบสองแล้วมันไม่เกรงเลยอ่ะ
จอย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 
ภาพยนตร์เข้าสองทุ่มตอนนี้ปรบมือให้กับทุกท่านบนเวทีและเราเข้าไปชมภาพยนตร์กันค่ะ
นะครับ Long Live Love ครับ
ยี่สิบเก้ามิถุนายนนี้นะคะตอนนี้จะเป็นช็อตสำหรับมอบช่อดอกไม้
ครับ เออ
ใคร
ใครจะมอบช่อดอกไม้ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เราต้องหลบก่อนหรือเปล่า
ใครจะมอบช่อดอกไม้
ครับ
เชิญหน้าเวทีเลยนะคะ
เชิญครับ
ให้เวลาพริบตาเดียว
เชิญครับ
เรียนเชิญคุณมุกว้าวอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ
โยบูไปไหน
โยบูอยู่นี่ ก็ชุดมันใหญ่จนโยบูเข้าใกล้ไม่ได้แล้ว
โยบูไปไหน
อ่านี่เชิญนะครับใคร
คะ
อยากจะมอบช่อดอกไม้กับทีมนักแสดงผู้กำกับนะครับ
และถ้าใครไม่มอบช่อดอกไม้ตอนนี้เตรียม standby เข้าโรงภาพยนตร์ได้เลยนะคะ
โอเค
และฝากบอกต่อด้วยวันนี้แฮชแท็กเราขึ้นอันดับหนึ่งทวิตเตอร์โลก
ช่วยกันไปปั่นด้วย
ปั่นปั่นได้อีกปั่นอีกนะคะ
ใช่ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ตอนนี้ ปอ
พี่หน้าใช่ไหมฮะ
ให้ปอพูดชื่อเลยได้ไหมคะ
พี่หน้าเชิญฮะเชิญฮะ
พี่จีน่าคะ
ครับครับเชิญครับ
พี่จีน่าคะ
พี่จีน่าเชิญครับ
เชิญที่เวทีค่ะ
มาแล้ว
ได้เลยค่ะ
กลัวจะดูไม่ทันกัน
มุกไม่แพ้เลย มุกคือบ้านมิลเลียน
ชอบที่สนับสนุนเพื่อนไปเรื่อยๆยี่สิบเก้า
ขอบคุณมากค่ะ
นะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ยี่สิบเก้า นี้นะครับทุกโรงภาพยนตร์ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนครับ
มีช่อดอกไม้เรียนเชิญเลยค่ะ
อืม
ใครมอบช่อดอกไม้อีกไหมคะ
นี่ที่รัก กำลังใจนะครับ
อันนี้เราไม่ต้องพูดอะไรมากเลย
ใช่
โยบู
อะไรที่รัก
เราหลบหน้าเวทีก่อนโยบู
ไม่มีมุมให้หลบแล้วที่รัก
โยบู
หลังเราเสียหมดแล้ว
โยบู เหมือนพ่อแม่เขามาเป็นสักขีพยานเนาะ
<laughs>
พ่อแม่ แล้วก็คุณครูประจำชั้น
ใช่ใช่
รับบทโดยมุกว้าวนะคะ
ใช่ เออโอเค พี่ๆช่างภาพ เก็บภาพเรียบร้อยนะครับ โอเค น่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะที่รัก
และขอเสียงปรบมือกับทุกท่านบนเวทีค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพยนตร์พร้อมๆกันนะครับ
Long Live Love นะคะ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์
ครับ
ตอนนี้ขอเสียงปรบมือกับนักแสดงและผู้กำกับอีกครั้งหนึ่งค่ะ
Long Live Love ครับ
ไปโยบู
อะไรอะไร ไปไหน
ไปหามามอง
อ๋อ อ่า เอาละครับสอง
ที่ยืนนิ่งๆแล้วมองกล้องกลางนะคะ
กล้องนะครับ
เดี๋ยวค่อยเล่นกับเพื่อนหลังจากลงเวทีนะคะ
ต้องใส่หมวกนะครับ คุณพี่ใส่หมวกท่านนี้
สำหรับทุกภาคส่วนนะคะ ตอนนี้ขอขอบคุณท่านผู้บริหารและ partner ทุกท่านค่ะ
ส่วนพี่มุกกับนักแสดงทุกท่านยังอยู่บนเวทีกับเรานะครับ
เรียน นักแสดงยังอยู่นะคะ
ขอบคุณ partner ทุกท่านเลยนะครับ ช็อตต่อไปจะเป็นนักแสดงนะครับ ทั้งนักแสดงนำนักแสดงสมทบรวมถึงผู้กำกับด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ แม่ชมสวยมาก เค้กแม่ชมไปไหนแล้วนะ มีใครดูแลเค้กแม่ไหม
ยัง
เพราะเดี๋ยวนักแสดงเข้าไปอ่ะเค้กก็ต้องอยู่ที่เรา
ยังไง